นี่ดักเยียน ดักเยียน นี่วิธีการดักเยียน นี่หากิน หากินอยู่ในบ้านเราเนี่ย ตามมา เอาผักบุ้งออกด้วย แต่บัวบ่ดีลกเด้อ เดี๋ยวจะเอามาใส่กระถาง นั่นดูตามมาดัก ดัก ดักอย่างก็ ดักเยียนนั่นนะ นี่อุปกรณ์ใส่หอย นี่ถ่ายก่อน
เอานี่ เอาอันใส่นี่อ่ะ
นี่หอย หอย ข้างในเป็นหอย หอยเชอรี่ ไม่รู้อะ เดี๋ยวก่อน ถ่ายตามมาอยู่ ถ่ายการดักปลาไหลอยู่
มันเข้าแล้วมันจะออกไม่ได้
ออกได้ยัง ต้องเอากลางปากไปก่อน
อ๋อ นี่ไง อุปกรณ์ นี่ วันนี้ได้ อันนี้ไปอีกที่หนึ่ง
สองตัว
ดู
มันว่าได้สองตัว
ดักยังเอี้ยเนาะ อุ้ย บัวออกแล้วดาว เดี๋ยวเราจะเอาบัวไปใส่กระถาง
ไหนอะ
นู่นไง ไปไหนต่อ
ไปที่ป่ะ
ไปปุ้น ไปดู ถ่ายรูปไป ถ่ายจ้ะ ตามตูดตามาไป ไม่ไหนไปดาวเฮ็ด อ๋อ กินบ่ได้ บ่ต้องยุบเด้อ
อ๋อ
ระวังลื่น เนี่ย ดูตามาจะลงไปละ ตามาจะลงไปละ ฮะ รู้อย่างกระจังมาเตอะ โอ้ บัวออกแล้ว เดี๋ยวเราจะเอามาใส่กระถางแล้ว แม่เจ้าปุ้นอย่ามาเก็บ เดี๋ยวแม่เจ้าก็มาเหมือนกัน มาดูกับตามาอีกทีหนึ่งนะ
แป๊บนึงจะตกแล้ว แป๊บนึงค่ะ
ไปดาว